เพราะนั้นยุคสมัยนี้ต้องระมัดระวังไว้มากหลังที่ก้าวมาชีพเราต่างในเควสเด็กเจ้าเจ้านี่ต้องระมัดระวังหลังที่มันลอกเยี่ยวเบี้ย แต่ลงเจือเลยเชื่อง่าย ลงเจือนี่เชื่อง่ายเออ มันบอกว่ามันโอนมาให้คนสักกี่สิบล้าน เดี๋ยวมาให้เราโอนไปมันคน ที่เรายังจักจำเสียที่จะ ทำธุรกรรมเลยโอนรับมาให้อันนี้ลอกแน่นอน ไม่รู้ของกูไม่มีจิตพุทธกว่าป้าเรื่องเคยลอกนี่เห็นแบบจริง อ่าไม่เลยไม่ เลยตั้มปลื้อแล้ว ต้องระมัดระวังตอนนี้เรื่องเจลูกโซ่ก็น่ากลัว เจลูกโซ่มันเพื่อแต่กูจะรู้จัก รู้จักไหมในเมืองเจลูกโซ่
อ๋อรู้จักแล้วไม่ความว่าแม่เป็นเต้าทีนี้ลูกกันแกล้งเปียเปียแกล้งกระป๋อใช่ไหมมืออร่อยปอเปียลูกเปียออกกับลูกโจ้
อร่อยไรมัน ลูกโซ่
อันไม่จมไม่เปียเลยใช่ไหม
ลูกปี้เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
เอกตาโรโต้ไปเตะ
ใช่ก็เก็บขาปรึกษามาไม่เก็บ ก็ไม่คิดขาปรึกษาใดๆตั้งสิ้นในโตไปคุยได้เลยเพราะเขาเป็นห่วงประชาชนกลัวจะตกเป็นเหยื่อ เข้าใจไหม
โตไงกันตกไม้เยื่อปลาเนี่ยมีจับใช่ไหม
คือไม่ใช่เป็นเหยื่อปลาตกเป็นเหยื่อคนฉลาด นี่คือสิ่งสำคัญ ก็มีครูรู้เข้าใจไหมแต่จะบอกเรื่องเงินทองว่าก็มีครูรู้
จ้อนไหนครูรู้จ้อนในโพรง
ครูรู้คือครูรู้ครูรู้ไม่ใช่ครูในรู้
ครูรู้เกิดร้อย
คือผู้รู้ก็ให้คำปรึกษาที่ถูกต้องและชัดเจน เข้าใจเลยเจ้
อ่าเข้าใจแล้ว
เออเพราะนั้นแน่นอนที่สุด
อันให้กูยืมมาร้อยคนเลย
ไม่เอากูเขาบอกแล้วอย่างพี่พร่ำเต็มยุถึงยืมเบี้ยนอกระบบก็ต้องระวัง ให้ดีที่สุดในยุคสมัยนี้ใช่ไหม
ก็ไม่เก็บขาปรึกษาเลยนะ
ไม่เก็บ
คนจนเหมือนเราโตกลอกดำกันนะจริงนะเขาลอกไปตามประชา
ลอกได้เลยจริง เอาปั๊มลอกกันติดร่างก็ได้อย่างที่โจรมาในเบียร์เราไปเปิดสมุดขึ้นมาสักเล่มแล้วมันเอาเป็นบัญชีมุนโบกายาโบกามนุษย์เลยพวกเนี้ยก็เยอะเลยเจอ
อ๋อนี่ไงเบียร์เราจักเลยจ้องรอยได้เราไปเปิดบัญชีเอาเจอเราไปตั้มว่าเรากายาเอาเจอเราไปตั้มว่าเรา กามนุษย์ปะนั้นเนอะเอออ๋อเที่ยวกับป้าเนี่ยอยู่เพราะนั้น ก็เดี๋ยวให้เบียร์ก็ต้องพิจารณา
นั่นเลย บางที่ตุกเป็นเยอะมากมายหลายๆคน ก็ใช้ใจเมือง ผมรับมันก็แล้ว ง่ากว้างไหม
ไม่ปลื้มผมควันเอาแล้ว ได้ยินแม่แล้วแต่เป็นพูดเป็นแรงกันผมรู้
ใจบุได้พึ่งใจ บาด้วยเนี่ยอย่าไปเล่นในแก้วแรกคุณบาแรงขึ้นก็มาจบกูมากูการแรงบา
ให้กูบากูได้เสียตัวกูตามเลยสิ
แต่กูตามไว้เลยนี่ติใจมึงต่อใจอ่ะแต่ใจกูได้อ่ะใจนานได้ไหมนานแล้ว นานแล้วเลย ปรีดจากแม่ แต่งแต่ผมแน่ ว่างๆมานะกับคุณนะ มึงรู้จักไหมต้นนี้นี่นี่คริสดินแดงนี่ แม่พอก็คริสดินแดงนี่รู้แต่งรู้ไรแล้ว
หมอให้ยาน้ำมาขวดหนึ่งแกว่าให้กินวันละสองเม็ด
เอาลงเอา น่าได้ไอ้
แกไว้กินป่าเดย
แกบอกว่ากินก่อนข้าวแล้วอาหาร
เฮ้ยก่อนข้าวหลังอาหาร
ยังไม่ให้ตี
มีไอ้หญิงกินก็ไปหญิงเจ็บเขาเหลือย เจ็บพุง
เจ็บพุง
อืม เจ็บพุงอยู่ขึ้นเดินไม่ไหวนี่ เลือดออกทางตีนเต็มหมด
ซอย
เปลืองขวดบาทกัน
เมาตีลาโหลตับ ไปพ้นกันละ
ไปอาโมเลว
เพียเดี๋ยวไม่ให้ จึงเหนื่อยใจแล้วแกไปซื้อยาที่ร้านขาย ซื้อยาขี้ข้ามาขวดหนึ่ง
อย่าเลยขี้ข้า
ยาทานั่นแหละ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยพืชโลก
กินยาทานให้ไหม
กินยาทานก็ไม่ให้ ปีห้าหม้อบานดิ้งหม้อบานก็ให้ยาล็อกตู้มา
ไอ้เลย
ลูกร้อน
เด็กแรกไอ้ที่ไหน เออแต่แล้วล่ะกูเลย
นี่ปลือโจ้จะเร็วไหมนี่นายลำไยนี่ เออมันปลือโจ้จะเร็วนายพูน
บาปนแล้ว แคว้นปลาไหวมั่งที่ตีลังไม่บาแรง คันวันก่อนพอล่วงนุ่งไว้ปลาไหวองหนึ่งแล้ว คัน พอล่วงจื้นในปลาแคว้นไหวองหนึ่งว่าลูกล้านได้ได้กลุ่มกรองลูกล้าน มึงปลาไปไหนแล้วปลา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโยนใหญ่แล้ว
เนี่ยโยนจะใช่อะ
เด็กวันที่ไม่ละโน้นเลย ที่ว่าเขาแค่รถไปปนกันได้จิ้นดึงเอาเกี้ยนว่าเข้าอำเภอทิ้งพระ
เอาลงเอา ใช่
นี่นี่ว่าเขาไม่ให้วันไปแหละ
ป้าคนแล้วหัวกูแล้ว
ที่นี่ไม่รู้ว่าที่ว่าเหนื่อยยังเว้ย เขาเขียนอะไรนี่ทำเรื่อง กามีก็ช่วยอีที่ไม่ถือหนังกันเมื่อพูดแต่ชาติเบ้ ถึงเจ้าหาหนอดังเห็นได้ไหมเหนื่อยเหรอ เก่งกุ้งก็ไม่มีกุ้งเหี่ยลูกเอ้ย
ปนแล้วกูแหละ อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
ร้องดังหัน
ไม่ร้องอะไร
ผมควรแล้ว นี่ก็ให้นุ่มจากมาแล้วนี่ กินแล้วมานุ่มจาก
กินแล้ว เขาเอาไม้จ่องมา เนี่ยตดไม่ยืดจริง
ไร
ดิบนะ
จบปลอก ทำให้เราเดือเป็น คันมันแปลกแปลกปีนะอ๋อแล้วกี่รอบกับแม่กากินได้หันกับแม่กาใกล้กล้วยรอบทุกวันแม่กาเตี้ยจริงแล้ว
ใช่เหรอวะ
ไม่มัวเจ้ายกขึ้นเล็กไม่